It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this always in the club. So the kiss, this smoke, this I get night. Come, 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 what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you leave me like I need you now? Think about I you like go crazy. All you gotta do is just speak me.
I'm got you, got you, I'm got you, got you, I'm got you, got you. I'm got you, got you, I'm got you, got you, I'm got you, got you.
โอ้ยเมาโลกเมาแล้วอ่ะ
Hold on,
อะไรนะ
สาวสาวสาววันนี้ใครโสดนะครับสาวสาววันนี้ใครโสดนะครับ
All you gotta do is just
1 2 3
I'm got you, got you, I'm got you, got you, I'm got you, got you, baby. I'm got you, got you, I'm got you, got you, I'm got you, got you, baby. I'm got you, got you, I'm got you, got you, I'm got you, got you, baby. I'm got you, got you, I'm got you, got you, I'm got you, got you.
พี่ออยนานมามาก
เสียงคนที่ทำได้แค่แอบรักแล้วเขาได้ไหมฮะเสียงคนที่ทำได้แค่แอบรักแอบส่องไอจีเขาหน่อยได้ไหม
มีหมื่นหมดหมื่นใช่ค่ะ แต่วันนี้มีมาแสน วันนี้มีมาแสนเดียวไม่ว่ากันเนาะ
One 2 3 let's go.
วันนี้มีงบแสนเดียวไม่ว่ากันนะคะ
ผมเชื่อว่าที่นี้ร้องได้นะครับ ห่างกายไม่เคยห่างใจห่างไปฉันเลยเพียงแต่มอง คิดถึงเธอตลอด ฝากไว้ ฝากเธอไว้ในดวงใจ ไป ไหนก็มีเธอตลอด
พี่สวัสดีค่ะ
รักเธอหัวที่คอ ชื่อว่าพร้อมกันเลยที่อยากจะบอกว่าใจ เมื่อเธอมีอาการ เมื่อเจอเธอนานนานเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตา เราที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป รักที่เห็นใครเหมือนเธอหมด
น่ารักไหมคะพี่ยิมเขาน่ารักมากค่ะ
เดิมเดิมอย่างเดิมที่เธอฝากใจ
เขาชื่อว่าบอกเขาชื่อบอยค่ะ
เริ่มไปได้ยินไป
เขาชื่อบอยค่ะพี่
ตลอดสาวๆจ๋า คิดถึงเธอตลอด ฝากไว้ ฝากใจให้มันปลิวไป ปลิวไว้ไม่ต้องสวมเธอก่อน รักเธอหัว ที่อยากจะบอกว่าใจ เมื่อเธอมีอาการ เมื่อเจอเธอนานนาน รักมีอาการเหมือนเดิมตลอดจ้า รักที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป รักที่เห็นใครเหมือนเธอหมด รัก อยู่เจอกันแล้วนะเหมือนเดิมตลอดจ้า รักที่ละลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป รักที่เห็นใครเหมือนเธอหมด เป่าโซ ทุกคนครับพร้อมกันพร้อมไหมพร้อมไหม ที่อยากจะบอกว่าใจว่า รักมีอาการเหมือนเดิมตลอดทางรักที่ละลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป รักที่เห็นใครเหมือนเธอหมดใจ เริ่มมีอาการเมื่อเจอเธอนานนาน เริ่มมีอาการเหมือนเธอตลอดทางรักที่ละลาย มันเป็นอยู่เรื่อยไป รักที่เห็นใครเหมือนเธอหมด
No.
ในที่นี้มีใครที่มันรักล้มเหลวไหมฮะ มีใครที่ความรักเริ่มล้มเหลวบ้างไหมฮะ
เราจะพบเธอมาตั้งหลายวัน
รอเธอรอจะพูดกัน
เรื่องที่ค้างคา
ขอบคุณอีกครั้ง ที่วันนี้เสียเวลามา ก็ขอเริ่มเลยนะ บอกลาสักทีจะได้ไหม ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยรักไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคย ใจกันไปมันก็ซ้ำเก่า
ทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย ถ้าไม่เคยจะยอมลด
ก็ควรจะลา
ลด
ใจจริง
ก็ยังเสียใจและก็เสียดาย
เธอเองคงจะเสียใจคงไม่แพ้กัน
แต่ว่าอีกน้อยก็เคยใช้ชีวิตร่วมกัน เขาบอกว่าเราผู้ชายไม่ซ้ำเลย เขาบอกว่าเราผู้ชายไม่ซ้ำหรอก รักไม่ช่วยอะไรเลย
ฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยน
ยังคงทำตัวเหมือนเคย
ใจกันไปมันก็ซ้ำเก่า
ทั้งที่รักกันแต่เรา
ชีวิตเราก็คือนิทาน วันที่แสนสุขวันที่แสนเศร้า ก็เรามันคงเป็นแค่วันวาน อะไรที่แล้วมา ขอให้ผ่านไปไม่มีความใจ
ที่รักที่รักยกชนแก้วหน่อยเธอ อันนี้แฟนเราแฟนเรา <laughs> อันนี้แฟนเราแฟนสุดที่รักของเรา รักไม่ช่วยอะไรเลย
เมาจัด
รักไม่ช่วยอะไรเลยฉันจะยอม
เมายัง ขอใจส้มหนึ่งคนครับ ไม่เศร้าปกติปกติ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะที่รัก
พรุ่งนี้วันที่สาม วันที่สามหนึ่งวันที่สาม
วันที่สาม วันที่สามเจอกันค่ะที่รัก
ฮะ
ที่รักแดกอีกแล้วเหรอแดกนี้ดีเนาะแดกเก่งมาก
สวัสดีทุกท่านเลยครับนะฮะสวัสดีเสวนาด้วยครับผม เสวนาที่ยังโสดขอเสียงหน่อยแล้ว
เพื่อนกำลังมาตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วยังไม่
กำลังมา <laughs> กำลังแต่งตัว
กำลังมา เธอพี่ออยทิ้งเราอ่ะ
เสวนาจ๋า
ฮะ
พี่ออยทิ้งเราอ่ะ
เสวนาที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับผัว
ทำไม
ไม่นางกำลังมานางกำลังมา
ขอเสียงหน่อยครับ วันนี้ใครไม่ได้ผัวมานะฮะ ใครไม่ได้เอาคู่มาบ้างแล้ว วันนี้
ที่รักวันนี้ทำงานบ้างหรือยังอ่ะ
ขออนุญาต
นี่ครับ
ติดต่างจากท่านเป็นคนโสดเลยนะครับ
อ๋อโอเคเลิศ น่ารัก
วันนี้ขออนุญาต เขาเรียกว่าสมมุติว่าทุกท่านเป็นคนโสดได้ไหมครับ
คนที่เธอนวดวันนี้เขารู้จักเราปะ
ฮะ
วันนี้ใครโสดนะครับขอดูมือ
คนที่เธอนวดวันนี้เขารู้จักเราปะ
วันนี้ใครโสดนะครับขอดูมือสูงๆนะ
นี่
หลายกาดเวอร์
แม่กูไม่มีผัว
เขาเช็ดเราให้หน่อยสิที่รักเดี๋ยวให้มันช้า
นี่ แม่หาพ่อได้ยังแม่
เขาเช็ดเราให้แม่หน่อยด้วย
หาไม่ได้หาไม่ได้ด้วย
ครับ
ผมบอกได้คำเดียวนะครับ ว่าวันนี้นะฮะ
ทำไมใส่ขายาวล่ะ
ใครที่มาเมาเพื่อความรักนะฮะผมบอกเลยนะครับว่า
ทำไมใส่ขายาวล่ะคะ
วันนี้นะครับคุณจะได้เต็มที่
ไม่อยากใส่เฉย
ไม่โชว์ของหรอ
กับการเมาเพื่อความรักนะฮะ
ไม่โชว์ 57เหรอคะ
คุณจะได้เพลงอกหักได้เต็มที่นะครับวันนี้นะฮะ
ไปจัดนี่ครับ
วันนี้ใครตั้งใจมาฟังเพลงอกหักบ้างครับมีไหมครับ
ร้านแล้วพี่จัด ครับผม ของขวัญหน่อย มาถึงก็พึ่งพึ่ง
ผมบอกเลยว่าแค่ผู้ชายคนเดียวมันไม่เท่าไหร่ครับ
เธอไม่ต้องคิดมากนะ 2,500 5 ชั่วโมง
ได้เท่าไหร่ ได้ไม่เยอะ นิดหน่อย ได้ไม่เยอะหรอกนิดหน่อย
แอปแอแอปแอ แอปเวอร์แอปให้ผัวหึง พี่เพชรอยู่ร้านเสวนาค่ะ เสวนาจันทบุรีค่ะ แล้วก็จะไปต่อออบิทค่ะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ
ได้มา5,000
ใครอยากเจอพี่เพชรไปเจอได้ที่ออบิทนะคะ เธอผู้ชายยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร เธอเชื่อปะผู้ชายมานั่งกับเราผู้ชายไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ยอมเป็น
แต่ว่าคนในร้านรู้จักเราหมด
ได้เท่าไหร่
แต่ว่าผู้ชายไม่รู้จักเรา
ให้เธอ
ได้มา 5,000
แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ยอมเป็นความรักใช้ ให้เธอเป็นไปในใจฉันเมื่อน้ำใจความไหลออกจากตา
เอาลูกค้าชอบ
มันไหลลงมา ของหัวใจ ไม่เคยจะยอมให้ใคร ทำไมถึงยอมให้เธอมาน้ำใจความไหลออกหัวใจ เลือเพียงร่างกาย
5,000 ทิป
ไร้ วิญญาณ ต้องทนต้องทรมาน
ชนแก้วค่ะ
ต้องคอยแอบเก็บอาการ
เธอคนเยอะมากดูสิ
แล้วก็ไลค์เนาะ แล้วก็ไลค์
จันทบุรีมันเลิศ
แสงไฟที่เคย
คนเยอะก็ไลค์งงมากเลย ก็เลิศ
น้ำตา ดูมืดมน คนที่เราเจอ
สวยเนาะ
ทุกทางไม่เคยมีเป็นนางฟ้า
สี่คนค่ะ เขามาหรือเปล่า เขาไม่กล้าทิ้งเราหรอก
ที่เรายังคงอยู่ด้วยกันเปรียบไว้ในตัวฉันไหม น้ำวันที่ทำให้เธอเสียใจ ที่เธอจะไปจากฉัน
จีราเดี๋ยวเจอกันตอนเรากลับโรงแรมนะ
จ้า
เธอPK กับใครก็ได้เราไม่ห่วงเราไม่โกรธโอเคปะ
เออเรานะเรานะทุกคนเราดูนะ ทุกคนเราดูนะ
รักมึงว่ะ
เราดูนะ